ทั้งคู่เนี่ย ไม่ได้ยิน แต่เต้นตามจังหวะแบบตะกี้เนี่ย เต้นได้อย่างไง ทำไมถึงเต้นได้
เพราะว่าเขามาซ้อมส้มค่อยเป็นค่อยไปค่ะ พอดีว่าเส้นเต้นไม่ดีพอค่ะค่อยไปเข้าไป เต้นที่ครึ่งค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ไม่ค่อยดีแต่พอได้แบบซื้อตัวค่ะซื้อตัวเบาๆน่ารักน่ารักค่ะ
อ๋อเอาเฉพาะครึ่งตัวน่ารักน่ารัก
ให้เขาซ้อมให้จะเต้นแบบหายตัวเกาหลีซุปเปอร์คือประกอบค่ะ
ทางทางตัวเลยเอ่อแต่ว่าอาร์มอาร์มนี้ไม่ได้ยินร้อยเปอร์เซ็นต์ เต้นได้ยังไงครับ
ผมนะครับ เต้นได้ครับ ผมทำได้ แต่ว่าการได้ยินนะครับ ก็ อาจจะแบบ เอ๊ะ มีปัญหา นะครับ ปัญหาคือการได้ยิน
อืม
นะครับ แต่ว่า ถ้าจะพูดเป็นคำๆอ่ะผมไม่ได้
อ่าโอเค
นะครับ ผมยังไม่รู้จักคำอะครับ เพราะผมไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่ผมอะ ชอบจังหวะหรือเสียงที่มันออกมาจากลำโพงอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่ะอย่างเงี้ยพอได้ สมมุติมันมีเสียงตึมตึมตึมอย่างเงี้ยครับเขาจะจับจังหวะ อ๋อมีดังนี้ปุ๊บ
อ๋อ
อ๋อแล้วก็เต้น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 
เสียงกลองเสียงเบสจังหวะเอ่อเอ่อความถี่ต่ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ความถี่ต่ำ
เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องใส่หูฟัง ต้องซ้อมหนักไหม ซ้อมอาจจะต้องซ้อมฟังแล้วก็ซ้อมเต้นเนี่ยซ้อมหนักไหมอาร์ม
ผมก็ดูจาก YouTube
ตีสอง ตัดตาม
แล้วผมก็ฝึกตามที่ผมดูใน YouTube นะครับ
ตามตัวเอง
ผมก็จำท่า
แต่ว่า
นะครับ
ตา
ผมว่าผมก็ซ้อมได้ไม่หนักครับ
ปัง ตัน
ไม่หนัก เพราะผมก็ซ้อมทัน
อืมอืม
นะครับดูจาก YouTube แล้วก็ฝึกซ้อมได้ครับ
ตัดตา
อ๋อ
เมื่อก่อนนะครับ ตอนอายุสัก สิบสอง ครับ ผมก็เริ่มดู ที่เกี่ยวกับเกาหลีอะครับ ผมก็ชอบนะครับ ผมก็เอามาฟัง จนผมโตขึ้นปุ๊บ ผมก็อยากเฮ้ยเห็นคนปกติอะครับ ที่เขาได้ยินเขาเต้นได้ แต่เราอะหูหนวกเรารู้สึกแบบเสียใจเนาะ แต่ว่าคุณแม่ของผมอะครับ เป็นหูหนวกเหมือนกัน คุณแม่ก็บอกว่าเฮ้ยเสียดายเนาะที่ที่ที่ฉันมีลูกคนหูหนวกไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยรู้สึกเสียใจ แต่ว่าตัวของผมเองอะครับ ผมไม่เป็นไรผมฝึกเอา นะครับ ผมก็ฝึกเรื่อยๆ
นะฮะขอให้ได้ยินเสียงจังหวะใช่ไหมขอให้ได้ยินเสียงจังหวะเท่านั้นเองเรียนอะไรตอนนี้
อยู่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตครับ คณะคหกรรมครับ
ครับ
เรียนเกี่ยวกับอาหารครับ คหกรรมศาสตร์
คหกรรมศาสตร์อ๋อโอ้
ครับผมปีหนึ่งครับ
อ๋อปีหนึ่งจะไปจะออกมาเป็นเชฟเหรอ เหรอจะจะเปิดภัตตาคารเหรอ
คิดว่าครับ
อ๋อหนึ่งปีนี่พิสูจน์ได้ยังในความรู้สึกของคุณแม่คิดว่าพิพิสูจน์ได้ไหม
เออได้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ เอ่อไม่กินเหล้าหนึ่งไม่สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ขยันทำมาหากิน ค่ะ แล้วก็เขาเป็นคนที่มีความคิดที่ดีอะค่ะ ให้เกียรติพ่อแม่เสมอเลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยคิดเอาเปรียบลูกสาวของเราเลย นะคะ นี่คือสิ่งที่แม่ชอบเขาตรงนี้ค่ะ
อันนี้ฮะก็คือยังไงยังไงก็เนาะชีวิต ของทุกคน คนเจ้าของชีวิตเลือกเองก็ขอให้รักกันนานๆนะฮะขอให้เป็นความรักที่ยั่งยืน ก็เหมาะสมกันอยู่แล้วนะฮะขอให้ขอให้โชคดีขอโชคดี
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับนี่ครับส้มวิลาสินีถนอมจิตครับและอาร์มยะสินธรก้องกาวังครับ